ตรงนี้ยังไงครับยังไงเลี้ยงทะลุไปแล้วก็จ่ายให้เพื่อน ไปโล่งๆแล้วไปเองแล้วตอนนี้ ดีเข้าไปถือว่าเดินคืนดีคืนหลังมาเปิดโด่งลูกนี้โอ้ยประตู เปิดโด่ง ไปติด ไปอีกที สกัดออกไว้ก่อน ขึ้นมาลูกนี้โอ้โหไม่มีอะไรถึงประตู โยนบอลมา กาซิโนอ้าวจับลูกนี้หลุดออกไปเอง ทุ่มเข้ามา ถึงประตู วางบอลยาวแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับ4-2นะครับสกายซิลเวอร์ก็เอาชนะ W Box ไป